ภาพแวดล้อมเพราะอะไรอ่ะสภาพแวดล้อมนะสภาพแวดล้อมนะ กว่า ผมให้กว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย สภาพแวดล้อมกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคน จะบอกว่า เอ่อทำงาน อ่าและทุกคนแปลความหมายการทำงาน ว่า เหนื่อยอ่าใคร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 เคยพูดคำนี้ว่าเหนื่อย หรืออะไร ยาก เบื่ออ่าอุ้ยผมไม่อยากจะพูดเอ้ยแต่ตอนช่วงนั้นผมมีความสุขนะอ่ะผมไม่เบื่อผมไม่เบื่อ ผมก็มีความสุขที่ได้ทำงานนะแต่เราตีความหมายว่าเหนื่อยกับยากก่อนเอางี้นะ อ่าช่วงวัยรุ่นแน่นอนใครเคยเข้าไปทำงานใหม่ๆแล้วมีความสุขบ้าง ผมเลยนะครับมีเขาเรียกว่าสปิริตมีความ เอ่อเขาเรียกว่า ตื่นตัวตลอดชอบนะครับชอบในงานแต่เมื่อทำไปสักระยะหนึ่งนะครับกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองว่าทำงานเนี่ยของเขาเนี่ยคำว่าทำงานของเขาเนี่ย เท่ากับเหนื่อยแล้วก็ยากจริงไหม ถ้าเลือกได้อยากอะไร อยากอะไร นอน <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมผมเองก็เป็นอ่ะนอน อ่ะยอมรับก่อนผมยอมรับก่อนเมื่อวานไม่ได้มาไลฟ์สดใช่ไหมครับ ผมหลับ <laughs> หลับเพลิน นะแต่ก็ชิวๆไง เพราะว่าการที่ผมมาพูดแบบนี้ผมไม่ได้ทำงาน ผมอยากทำ ก็คือผมชอบนะครับชอบเอ่อเอาบางสิ่งบางอย่างที่ผมแวบขึ้นมาได้อะไรมาแล้วก็มาแบ่งปันเพราะผมรู้สึกว่าคำว่าขอบคุณ มันเป็นคำที่ ว้าวผมสุดยอดอะ จริงไหมคุณเดินออกไปเจอผู้คนที่เซเว่นไม่มีใครขอบคุณคุณนะ อืมไปเจอใครก็ตามไม่ขอบคุณคุณนะครับโอเคไหมขนาดพนักงานเซเว่นคุณยังต้องจ่ายตังค์เขาถึงจะขอบคุณคุณ จริงไหมครับอันนี้เราแบบ ว้าว เราได้ให้อะไรไปบางอย่างนะครับไม่ว่าเขาจะจริงจังไม่จริงจังแต่ผมมั่นใจว่าผมให้ไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีคนขอบคุณเยอะมากหลังไมค์นะครับทั้ง Facebook ทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณกลับไปด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมา แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยจะบอกว่าทำงานเท่ากับเหนื่อยอาจต้องมีความเหนื่อยไม่ยากก็ได้อาจจะไม่ยากเราอาจจะเก่งนะเราอาจจะเก่งนะครับ แต่ เมื่อเราให้สภาพแวดล้อมควบคุมเรา เราก็ต้องเข้าไปทำงานตรงนี้ และเราก็ต้องเหนื่อยแน่นอน นะครับ เพราะว่าเราคล้อยตามสภาพแวดล้อมอยู่แล้ว เช่นคุณลองเดินออกไปตอนนี้นะครับ ที่ตามท้องถนน คุณลองไปถามเขาสิ ว่าพรุ่งนี้คุณจะทำอะไร อ๋อ พรุ่งนี้ตื่นมาผมต้องทำงานครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องพูดแบบนี้ จริงไหม เพราะว่าเขารู้สึกว่าทำงาน ถ้ามีคนถามผมพรุ่งนี้ตื่นมาทำอะไร ผมเริ่มเลย อ๋อ พรุ่งนี้ตื่นมาไปออกกำลังกายครับ ไปนู่นไปนี่ ไอ้เรื่องที่มาสอนเนี้ย เป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับผม เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอะไรรู้ไหม อันนี้คีย์สำคัญนะ เพราะอะไรรู้ไหม ทำไมการสอนของผมแบบเนี้ย หรือที่ผมบอกว่า อ่ะ ผมมาทำงานก็ได้ ทำไมเป็น เป็นเรื่องสุดท้าย ไม่ใช่เพราะว่าผมมาสอนตอนเย็นนะ ไม่ใช่นะ ต่อให้คุณไป ไปถามพนักงานที่เขาทำงานกลางคืนที่ไหนก็ตาม เขาจะต้องบอกว่า อ๋อ พรุ่งนี้ก็ทำงานค่ะ ไม่ได้หยุด งานมาอันดับแรกเลย แต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณก็คือ ทำไมของผมเนี่ย การสอนของผมเนี่ย ผมถึงพูดว่าเป็น เป็นลำดับสุดท้ายแล้วกัน เพราะว่าผมให้ตัวเองก่อน งานเหรอ อยู่ใน list ไหนอะ ไม่มี list ของผมเลย เพราะผมถือว่าไม่รู้สิ ผมไม่ได้ทำงานอะ ทุกวันเนี้ย ผมอยากทำในสิ่งที่ผมอยากทำ คุณลองดู ผมอยากให้คุณลอง ให้มีสัก สักหนึ่งวัน ผมขอนะ เป็น challenge เลยว่าหนึ่ง สักหนึ่งวันนะครับ ที่ไม่ใช่อาจจะเป็นวันหยุดก็ได้ ลองทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้ ลองดูครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าโคตรอิสระ โคตรมีความสุขต่อให้เหนื่อยก็ตาม มีนักเรียนของผมนะครับ เป็นนักเรียนผู้ชายด้วยนะ ผมก็พูดแบบนี้แหละ ลอยๆไปเรื่อยๆเนี่ย อยู่ดีๆวันดีคืนดี นึก เขานึกจะพาลูกพาภรรยาไปบางแสนเขาก็ไปเลย ไม่ต้องวางแผน ลองทำอะไรแบบนี้ดู แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณควบคุม อ่า คุณเป็นผู้ควบคุมแล้ว แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันต้องทำเหมือนคนอื่นๆ ฉันต้องตื่นเช้าไปทำงาน เท่ากับว่าคุณเนี่ยให้สภาวะแวดล้อมเนี่ยควบคุมคุณ เพราะคนอื่นๆกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำแบบนี้นะครับ ซึ่งการให้ตัวเองก่อนสำคัญยังไง อ่า ข้อนี้สำคัญยังไง เรามาดูกัน ตื่นนอนมา ตื่นนอนมาคุณทำอะไรก่อนครับ เริ่มแรกเลย บางคนบอกลุกขึ้นอาบน้ำแปรงฟันชงกาแฟหรืออะไรก็ตามใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่การกระทำครับ ตื่นนอนมาคุณคิดก่อนเลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง และแน่นอนส่วนใหญ่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเรื่องงาน คุณเห็นภาพอยู่แล้วว่าต้องไปที่ทำงานใช่ไหม และนั่นแสดงว่าคุณกำลังคิดเรื่องงานอยู่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ตื่นมาก็งานเลยอ่ะ ตื่นมาก็เหนื่อยเลยอ่ะ นะครับ เราเลยต้องเปลี่ยน เช่นตื่นมาเนี่ย ไม่ต้องจับโทรศัพท์ ไม่ต้องดูอะไรทั้งนั้น ผมนี่ไม่ดูไม่จับอะไรเลย ตื่นมาปุ๊บยืดเส้นยืดสายปุ๊บนั่งสมาธิก่อน และถ้าคุณทำได้แบบนี้ทุกวันนะ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณควบคุมได้ละ พอคุณควบคุมได้ ตั้งแต่ลมหายใจแรกที่รู้สึกตัวนะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ลืมตานะ ฟึบ ควบคุมได้เมื่อไหร่ วันนั้นมันจะเป็นวันของคุณทันที อาจจะมีคนทำให้คุณอารมณ์เสียแรกๆ คุณอาจจะคุมไม่อยู่ แต่เชื่อผมเถอะ ถ้าคุณทำได้สักอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด เพราะฉะนั้นคำว่าการตัดสินใจ เราเลยต้องพึ่งอะไร อืม ถ้าเราส่วนคนส่วนใหญ่จะพึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ ตะกะเนาะ ตะกะ ตะกะของ เอ่อ สิ่งที่เราเรียนรู้มาก็พวก เอ่อ บทเรียนนะครับ หรือบทวิเคราะห์ หรือสถิติใช่ไหม หรืออีเมล หรือกูรู หรือหนังสือที่เราไปเรียนเรียนกันเนี่ยใช่ไหม เหตุผลนะครับที่คนวิเคราะห์ทุกอย่าง อ่า อยากรู้ไหม เหตุผลที่คนเราเนี่ยพยายามจะวิเคราะห์ทุกอย่างเลย แม้กระทั่งจะกินอะไร แบบนั้นจะเป็นอย่างนั้น แบบนี้จะเป็นแบบนี้ งานนี้จะเป็นอย่างนั้น งานนั้นจะเป็นอย่างนี้ เหตุผลที่คนเราวิเคราะห์ทุกอย่างเป็นเพราะพวกเขากลัว เห็นไหม พอคุณเริ่มวิเคราะห์ คุณเริ่มเข้าสู่อะไร กระบวนการแห่งความกลัวแต่เช้าเลยอะ กลัว แม้กระทั่งงานที่เราทำเนี่ย เราวิเคราะห์เนี่ย ผมไม่ได้บอกว่าผิดนะครับ แต่ยอมรับก่อนว่าเพื่อป้องกัน ป้องกันเพราะอะไร เพราะกลัวว่ามันจะเกิด จริงไหม แล้วถ้าสมมุติเราวิเคราะห์กับชีวิตเรามากๆ ไอ้เรื่องงานอะโอเค เข้าใจเป็นหน้าที่ แต่ถ้าเราเริ่มวิเคราะห์กับตัวเรามากๆล่ะ คุณก็จะโคตรกลัวเข้าไปอีก จริงไหมครับ คุณจะกลัว กลัว กลัว เป็นเพราะว่าพวกเรากลัวจะทำผิด ไม่อยากทำผิด กลัวว่าที่ทำมันจะผิด เข้าใจผิด คิดว่าไม่ดีพอ จึงออกแบบ จึงเขาเรียกว่าอะไร จึงอยากจะวิเคราะห์มันออกมา นะครับ เพื่อไม่ให้พลาด เรากลัวไง เพราะว่าถ้ากลัวเนี่ย กลัวอะไรครับ กลัวพลาด กลัว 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 กลัวผิด อ่ะ อ่ะ กลัวพลาด กลัวผิด ใช่ไหม เท่ากับว่าอยู่ดีๆ คุณก็คิดแต่เรื่องผิดกับเรื่องพลาดละนะครับ อันนี้นะ เริ่มเห็นเป็นตะกะ เริ่มมาเรื่อยๆนะ มันจะเป็นลูกโซ่เลยนะครับ อาจจะมีนะครับ เป็นพันวิธีนะครับ ที่จะทำผิด และมีเพียงหนึ่งถึงสองวิธีที่จะทำถูกก็ได้ แต่จริงๆแล้วคุณไม่รู้หรอกนะครับ คุณไม่รู้เลยว่ามันผิดหรือถูก แล้วไม่รู้ด้วยว่าวิธีนี้จะผิดหรือถูก เพราะเราไม่รู้อนาคต แต่ถ้าคุณมัวแต่วิเคราะห์ หรือว่ารอกระบวนการเลื่อนไปก่อน อย่างนั้นอย่างนี้ มันทำให้เราไม่เริ่มอะไรเลย และตัวเราก็ไม่ตัดสินใจอะไร และนั่นแหละครับ พอเราเริ่มเอาแต่วิเคราะห์เมื่อไหร่ มันยิ่งถดถอยถดถอยลง พอเริ่มตัดสินใจปุ๊บ และเมื่อเรากลัวแล้ว กลัวอะไร กลัวพลาด กลัวผิด โอ้โห มีแค่สามกลัวนะ แต่ไม่มีไอ้ที่เราวิเคราะห์น่ะ ไม่มีอะไรที่มันเจริญรุ่งเรืองเลย สมมุตินะ มีแต่ป้องกันไม่ให้สิ่งแย่ๆเกิด เท่ากับว่าเรากำลังดึงดูดมันเข้ามาแล้วนะครับ จริงๆแล้วคุณน่ะ เคล็ดลับก็คือ คุณต้องสนุกนะครับ กับทุกสิ่ง มีชีวิตชีวา อย่าพยายามมากเกินไปนะครับ